สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง TS Footballshoes นะครับ นี่ก็จะมีรองเท้ามารีวิวให้ทุกคนดูครับหลังจากไม่ได้รีวิวมาหลายเดือนนะครับ เพราะว่าติดภารกิจธุระเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับ นานๆก็จะมีรองเท้ามารีวิวให้นะครับ วันนี้จะเป็นนี่ครับเจ้า เอ็ม วี สิบหก สีเขียวนะครับ เขียวมะนาว ไซส์สองหกห้านะครับวันนี้ เดี๋ยวจะมาให้ดู detail ก่อนนะครับ นี่ครับเจ้าตัวรองเท้า นี่เป็นข้างซ้ายนะครับ นี่ครับ detail รอบๆนะครับ ก็จะมีดันทรงมาให้ด้วยนะครับ เอาออกก่อนนะครับ เนี่ยมาเริ่มดูตัวรองเท้ากันเลยนะครับทุกคน วัสดุของ Nike ตัวนี้นะครับ บน upper ก็จะเป็นผ้า Gripknit นะครับ ซึ่งทำเหมือนตัว จี เอ็กซ์ ทั่วไปนะครับ ก็คือเอาเหมือนเอาผ้าของ จี เอ็กซ์ มาใส่ในตัว เอ็ม วี นะครับ ก็จะมีความหนืดความกระชับนะครับ Nike Gripknit นะครับ นี่ครับ จะมาให้ฟังเสียงนะครับว่ามันหนืดหรือเปล่า ดูครับชัดแจ๋วครับ เทคโนโลยี Nike Gripknit นะครับก็จะช่วยในเรื่องการสัมผัสบอลหรือว่าสัมผัสจังหวะแรกนะครับ เป็น First Touch First Touch แรกของเรานะครับ ก็จะช่วยควบคุมทิศทางบอล หรือว่าในการยิงประตูก็มีส่วนนะครับ นี่ครับ จะมีสวูด Nike ด้านนอกนะครับ ผ้า Flyknit ก็ถือว่าทำมากระชับดีนะครับทุกคน ข้างหลังก็จะเป็น Nike Mercurial นะครับ นี่ครับผ้า Flyknit อันนี้จะเป็นชุดพื้นเป็นปุ่ม เอ จี นะครับ เอ จี Pro นั่นเองนะครับ ก็จะใช้สำหรับเล่นหญ้าเทียมเป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันก็เล่นได้ทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียมนะครับ แต่ว่าปุ่มนี้แนะนำเล่นหญ้าเทียมดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าเอาไปเล่นหญ้าจริง การจิกสนามมันจะไม่เท่ากันนะครับ เวลาออกตัวสปีดอย่างนี้ ปุ่ม เอฟ จี ถ้าเล่นในหญ้าจริงก็จะทำได้ดีกว่าตัวนี้นะครับ ถ้าปุ่มถ้าเอาปุ่ม เอฟ จี มาเล่น ในหญ้าเทียมมันก็จะเสี่ยงบาดเจ็บด้วยนะครับต่อหัวเข่านะครับ อันนี้เป็นซอฟต์นะครับ ข้างในก็จะเป็นเทคโนโลยีนะครับ เรียกว่า Air Zoom ทำมาตั้งแต่ เอ็ม วี สิบห้า แล้วนะครับ ก็จะใส่คืนเข้าไป จะมาให้ดูในกล่องรองเท้านะครับ ก็จะมีถุงผ้าครับ แถมมากับตัวรองเท้าตัว Elite ใครซื้อตัวท็อปก็จะได้ถุงผ้ามาด้วยเลยนะ ก็จะมี ถุงเอาไว้เก็บสัมภาระข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ มาครับ ก็วันนี้จะมีการรีวิวสวมใส่ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าควรใส่ตรงไซส์หรือว่าควรเผื่อหรือว่าควรลดไซส์นะครับ มาฟังเสียงกันชัดๆครับ upper นี่มีความหนืดมากนะครับเพื่อนๆ คือว่าแบบ เอาสีกันนี่เสียงดังเอียดๆเลยนะครับ จะมาคลายเชือกก่อนนะครับ ก่อนใส่ทุกครั้งแนะนำคลายเชือกก่อนนะครับ เพราะว่า ป้องกันตรงผ้าไฟนิดมันขาดด้วยนะครับ ตัวนี้ผมว่า ตรงผ้าไฟนิดที่มีชูไนกี้เล็กๆตรงข้างบนนะครับ เหมือนมันจะขาด มันมันจะขาดง่ายๆครับ ต้องทำเบาๆครับ ว่ารักษารองเท้าเราไปด้วยนะครับ ก็สวมใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ ใส่ครั้งแรกนะครับ ก็ จะมีความกระชับ ตรงบริเวณ upper ด้านหน้านะครับ จะมีความบีบเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าคู่นี้ เป็น Nike Gripknit นะครับ ก็คือถ้าเราใส่ สองถึงสาม ครั้งหรือ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ ก็จะมีความขยายตามรูปเท้าของเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการบีบเท้านะครับ ช่วงแรกๆซื้อมาใหม่ๆอาจจะบีบหน่อยนะครับ นี่ครับ มีความหนืด มีความเหนียวนะครับ ทำออกมาได้ดีนะครับ จะบอกว่าคู่นี้ผมว่าใส่ตรงไซส์ได้เลยนะ เพราะว่าผมเท้า สี่สิบสอง หรือ สองหกห้า นะครับ ก็คือใส่ได้พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องเผื่อไม่ต้องอะไรครับ ก็คือถ้าใส่ไปนานๆมันก็จะยืดเองครับ นี่ครับด้านหลัง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยหน่อยนะครับ เพราะว่าถ่ายทำช่วงหน้าฝนนะครับ นี่เลย เอาไปลงสนามจริงน่าจะมันนะครับคู่นี้สวยงามครับคู่นี้ ใส่แล้วจี๊ดจ๊าดแน่นอน เพื่อนมองหาไม่ยากครับอยู่ในสนาม แฟนก็มองหาไม่ยากครับแบบนี้ ความกระชับตรงข้อเท้าถือว่าออกมาดีมากนะครับ และปุ่มหลังเป็นปุ่ม เอ จี จะมีความเด้งดึงนะครับ ใครดูจบแล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทีฟุตบอลไปต่อนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้พูดติดๆขัดๆยังไง หรือว่ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆหรือเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย